สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคลิปก่อนก็ได้ทำการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดไปแล้วนะครับต่อมาก็จะมาทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะอันนี้ก็เบิกศูนย์มานะครับเป็นของตรีเพชรนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกรองเหล็กรุ่นเก่านะฮะก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยฮะข้างในนี้ก็จะมี O-ring มาให้นะครับเดี๋ยวเราไปถอดตัวกรองที่ติดกับรถออกก่อนนะครับกรองก็จะอยู่ใต้นี้นะครับอยู่ฝั่งล้อรถฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งคนซ้อนนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะฮะ จะอยู่หลังเหล็กนี้นะครับนี่ฮะ นี่กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะผมจะทำการถอดตัวนี้ออกมานะฮะก่อนอื่นเราก็ต้องถอดปลั๊กตรงนี้ออกก่อนนะครับปลั๊กที่ติดตรงเนี้ย โอ้ แตกไปแล้วครับตัวสลักยึดมันนะฮะเดี๋ยวก็ทำการใช้มือหมุนดูนะฮะ ใช้มือหมุนก็ออกนะครับสองมือหมุนเลยนะครับออกแล้ว ออกค่อนข้างง่ายนะครับผมระวังน้ำมันหยดใส่หน้านะครับ เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกดีกว่า ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็หาขวดมาตวงใส่นะฮะเดี๋ยวเอาไว้ไปใช้งานอย่างอื่นได้อีก นะฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วครับอันนี้ในกรองน้ำมันที่ออกมามันก็จะมีแบบมีฝุ่นมีอะไรอยู่นะครับนะครับเราก็จะทำการถอดตัวนี้นะฮะไปเปลี่ยนใส่ตัวใหม่นะครับผมก็จะใช้คีมในการหมุนออกนะครับคีมผมไม่มีคีมใหญ่นะก็เลยจะลำบากนิดนึงนะฮะ ได้แล้วครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ตัวใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะออกมาแล้วมีข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือตัวใหม่นะครับก็จะเหมือนกันนะ อันเดิมเป็นของแท้ของ Isuzu นะฮะอันนี้เป็นของตรีเพชรนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะครับ หมุนมือให้แน่นนะครับย้ำด้วยคีมนิดนึงนะครับให้มันแน่นนะครับต่อมาก็ใส่ลูกยางนะครับผมเขามีลูกยางนี้ไม่ให้เปลี่ยนด้วยฮะไม่ได้เปลี่ยนเมื่อกี้เดี๋ยวแกะใหม่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนลูกยางใหม่ด้วยนี่ฮะลูกยาง แกะอันเดิมออกนะฮะแล้วก็ใส่ ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ต่อมาก็ใส่ลูกยางฝั่งนี้นะครับ ใส่เสร็จก็เอาน้ำมันเครื่องนะฮะปาดบนลูกยางให้รอบนี้เลยนะครับเพื่อหล่อลื่นมันนะฮะประมาณนี้นะฮะนิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับบิดเข้าให้แบบให้ตึงมือเลยนะให้แน่นที่สุดเท่าที่มือเราจะบิดได้เลยนะครับแล้วเราก็ใส่สายไฟนะฮะการเปลี่ยนกรองโซล่านะครับก็มีเท่านี้หลังจากเราใส่กรองโซล่าเสร็จนะครับผมเราก็จะต้องมาทำการสตาร์ทรถนะฮะแต่ก่อนการสตาร์ททุกครั้งนะครับเมื่อเราถอดกรองโซล่าออกมามันจะมีอากาศเข้าไปในระบบเชื้อเพลิงนะครับเราจะต้องทำการบิดกุญแจมาที่ on นะครับแล้วก็ค้างไว้ประมาณสิบห้าวินาทีนะฮะทำซ้ำอย่างนี้ประมาณห้าครั้งนะครับเพื่อให้อากาศถูกขับออกไปให้หมดก่อนมันถึงจะสตาร์ทติดนะฮะถ้าเรามาแล้วเราไม่ทำแบบนี้เลยนะฮะแล้วเรามาสตาร์ทมันก็จะไม่ติดนะครับเป็นรุ่นของปั๊มติ๊กนะฮะที่ต้องทำอย่างนี้นะฮะเพราะรถไม่มีปั๊มแยกถ้ามีปั๊มแยกเราก็ไปแยกน้ำมันช่วยมันนะครับมันก็จะทำให้มันสตาร์ทติดง่ายขึ้นนะครับเราก็ทำซ้ำอย่างนี้ไป สี่ถึงห้า ครั้งนะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะการเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะหรือว่ากรองโซล่านะครับผมมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะจะบอกว่างานนี้เป็นงานง่ายมากครับแค่เราขันกรองโซล่านะครับที่อยู่ข้างล่างเครื่องที่ผมขันให้ดูออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการบิดกุญแจไปที่ on แล้วก็ปิดมาที่ off สิบห้า วินาทีนะฮะประมาณ ห้า ครั้งนะหรือถ้ารถใครปั๊มติ๊กดีนะฮะมันฉีดน้ำมันเร็วนะฮะมันก็จะทำการบิดเปิดเนี่ยใช้เวลาที่สั้นลงนะฮะหรือถ้าใครจะใช้อีกเทคนิคนึงก็ได้ครับคือเราใส่น้ำมันดีเซลนะฮะในกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะฮะแล้วค่อยเอาไปสวมเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็บิดเปิดไล่น้ำมันสักนิดนึงก็ติดง่ายแล้วครับส่วนถ้าปั๊มติ๊กใครเสียนะครับบิดเปิดบิดเปิดอย่างเงี้ยมันสตาร์ทไม่ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องไล่น้ำมันเองนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแชร์กันนะฮะเมื่อติดเสร็จเราก็วอร์มเครื่องทิ้งไว้นะฮะห้านาทีถึงสิบนาทีฮะเดินเบาทิ้งไว้เลยอย่าเหยียบคันเร่งนะครับผมแล้วก็ค่อยดับเครื่องสตาร์ทลองดูใหม่นะฮะให้น้ำมันมันหมุนเวียนเต็มระบบก่อนจังหวะนี้เดี๋ยวผมวอร์มเครื่องทิ้งไว้สิบนาทีนะครับ สิบนาทีแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเองเหมือนผมนะฮะก็สามารถที่จะไปซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนเองได้นะฮะไม่ใช่เรื่องยากนะฮะอีกอย่างนะฮะประหยัดค่าแรงไปด้วยนะฮะหากใครมีข้อสงสัยนะฮะสามารถสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ